สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ วันนี้ CampingKinTeaw จะมารีวิวจุดกางเต็นท์หาดม้าน้ำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่นะครับจะเป็นเส้นทางนะครับ เป็นแผนที่เส้นทางที่ทางด้านนู้นนะครับ จะวิ่งไปพัทยานะครับ ส่วนทางนี้จะลงมาที่สัตหีบนะครับ อันนี้จะเป็นวัดหลวงพ่ออีนะครับ ส่วนทางนู้นนะครับ ถ้าแยกไปตามเส้นสุขุมวิทวิ่งไปทางนู้นก็จะเป็นสนามบินอู่ตะเภานะครับ ตรงปากทางเข้าที่จะไปจุดกางเต็นท์หาดม้าน้ำนะครับ ก็จะมีโรงเรียนสิงห์สมุทรนะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นหน่วยบัญชาการนะครับ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ สังเกต ทางเข้านี้ไว้ให้ดีๆนะครับ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ ทางด้านนู้นนะครับจะไปพัทยานะครับ ทางด้านนู้นนะครับจะไปพัทยา แต่ถ้าจะไป สัตหีบนะครับ ก็คือเราจะวิ่งอยู่เส้นทางซีกนู้นนะครับ นั่นนะฮะ ถ้าตรงไปก็ไปสัตหีบ ถ้าเลี้ยวไปทางซ้ายก็จะไปสนามบินนะครับ ไปทางซ้ายนู่นไปสนามบินนะครับ ก็พอเราเข้ามาจากป้ายหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินแล้วนะครับ วิ่งมาฟืบ มาจนถึงตรงนี้นะครับ มาจนถึงตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงวงเวียนนี่นะครับ ทางนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวไปไหนเลยนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆ จนมาถึง ตรงนี้จะมีวงเวียนนะครับ นี่นะครับ ตรงหน้าอาคารพละศึกษาของฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ หน้าอาคารพละศึกษา เราก็วนนะครับ วนเสร็จแล้วเราก็ออกไป ทางนี้ แล้วก็มา ทางเส้นที่อยู่ระหว่างอาคาร2อาคารนี้ ซึ่งทางซ้ายก็จะเป็น สระว่ายน้ำ ตรงนี้จะเป็นอาคารใหญ่ๆ คล้ายๆกับเป็นโรงยิมนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นอาคารใหญ่ๆ คล้ายๆกับโรงยิมนะครับ แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ออกซ้ายไป นะครับ แล้วก็ขึ้นเขาไปเลยนะครับ จากตรงนี้เข้ามา มันจะยากอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะงงนิดนึงนะครับ แต่พอเราวิ่งมาตามทางนี้เราก็ขึ้นเขามา ทีนี้ตรงอย่างเดียวเลยนะฮะ ตรงอย่างเดียวเลย ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ มาจนถึงตรงนี้นะครับ แยกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีป้ายบอกนะครับ ว่าถ้าเลี้ยวลงมาทางซ้ายนี่ จะมาที่หาดม้าน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าตรงไป ถ้าขึ้น ด้านซ้ายนี่ขึ้นไปก็จะเป็น ศาลเสด็จเตี่ยเป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวเขาแหลมปู่เจ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีศาลเสด็จเตี่ยอยู่บนยอดเขานะครับ เราสามารถที่จะขึ้นไปกราบไหว้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายลงมาที่หาดม้าน้ำนะครับ วิ่งตรงมาอย่างเดียวมาที่หาดม้าน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราเลี้ยวลงมาถึงตรงนี้เราก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ตรงนี้ที่เห็นนี่นะครับ เป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถ นะครับ ไอหลังคาสีฟ้าๆอันนี้ก็คือ บ้านพักนะครับ บ้านรับรองนะครับ 3 หลัง แล้วก็มีหลังคาสีน้ำตาล ตรงนี้ก็เป็นหลังใหญ่อีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นบ้านรับรองอีกเหมือนกันนะครับ ให้เราจอดรถเสร็จแล้วก็มาติดต่อที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านค้าสวัสดิการด้วย จะมีน้องทหารเขาอยู่นะครับ แล้วก็ ลงทะเบียน กางเต็นท์ก็ตรงนี้ เช่าอุปกรณ์ก็ตรงนี้นะครับ ส่วน หลังคาฟ้าๆเล็กๆข้างๆร้านค้าสวัสดิการตรงนี้เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ เข้าส้วมได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าใครจะอาบน้ำนะครับ ถ้า มากางเต็นท์แล้วจะอาบน้ำให้ไปเข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำสำหรับใครที่มากางเต็นท์นะครับ ต้องมาอาบน้ำตรงนี้ นะครับ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่ตรง ต้นไม้นี่นะครับ ก็จะมีร้านค้า เขามาขายส้มตำขายอาหารขายลูกชิ้นก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นหลังคาสีฟ้าๆเล็กๆนี่นะครับ กับตรงนี้นะครับจะเป็นศาลานะครับ เป็นศาลาพักร้อนนะครับ พื้นที่ที่อนุญาตให้กางเต็นท์ได้นะครับ ของหาดม้าน้ำนะครับ ก็จะเป็นตามแนว ร่มเงาของต้นสน ตลอดชายหาดไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ หน้าผาเล็กๆนะครับ ก็กางถ้าใครจะกางก็กางได้นะครับ แต่ว่าตอนบ่ายมันจะร้อนนะครับ เพราะว่าตอนบ่ายนี้แดดจะมาจากทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้นสนอีกนะครับ สามารถที่จะกางเต็นท์ตรงนี้ได้ แต่ที่ที่ห้ามกางเต็นท์นะครับ คือรอบๆของบ้านพัก3หลังนี้นะครับ ห้ามกางนะครับ แล้วก็รอบๆของบ้านรับรองหลังใหญ่นี้ก็ห้ามกางโดยเด็ดขาดนะครับ ส่วนตรงอื่นนี้กางได้ ทุกที่นะครับ เดี๋ยว CampingKinTeaw จะรีวิวจุดกางเต็นท์หาดม้าน้ำแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ตรง ชายหาดทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหาดม้าน้ำเป็นจุดกางเต็นท์ที่น่าสนใจแค่ไหนยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ ทางด้านนู้นนะครับเป็นทางที่เราขับเข้ามานะครับ มาถึงเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปที่ลานจอดรถนะฮะ ทางด้านนี้เราจะตรงลงไปไม่ได้นะครับ มีเหล็กกั้นนะครับ นี่เป็นลานจอดรถของหาดม้าน้ำนะครับ เห็นหลังคาสีเขียวๆฟ้าๆทางซ้ายคือห้องน้ำนะครับ ตรงชายเขาตรงนู้น3หลังคือบ้านรับรองนะครับ นี่เป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ มีของขายแล้วก็มาติดต่อกางเต็นท์เช่าอุปกรณ์ก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเบอร์โทรสำหรับจองบ้านพักนะครับ ร้านค้าสวัสดิการจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ ปิด 5 ทุ่มนะครับ ที่หาดม้าน้ำไม่ห้ามพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เหล้าเบียร์มีจำหน่ายด้วยที่ร้านสวัสดิการนะครับ น้ำแข็งขนมมีหมดนะครับ กระติกน้ำแข็งนะครับ มีให้เช่านะครับ ไซส์ใหญ่ 50 บาท ไซส์เล็ก 30 บาทนะครับ เสื่อก็มีให้เช่านะครับ ราคา 30 บาทครับ ค่ากางเต็นท์ที่หาดม้าน้ำนะครับ คิดเต็นท์ละ 120 บาทนะครับ ถ้าใครไม่ได้เอาเต็นท์มาเองนะครับ จะเช่าเต็นท์ที่หาดม้าน้ำก็มีให้เช่านะครับ ราคาเช่าเต็นท์ละ 300 บาทพร้อมเครื่องนอนนะครับ เตาปิ้งย่างเขาก็มีนะครับ เป็นเตา ถังน้ำมันผ่าซีกเลยนะครับ ค่าเช่า 130 บาทต่อคืนนะครับ มีตะแกรงพร้อมกับถ่านให้ด้วยนะครับ ที่หาดม้าน้ำนะครับ อนุญาตให้กางเต็นท์ ตามแนวชายหาดได้นะครับ แต่จะต้องอยู่ตามร่มเงาของใต้ต้นสนนะครับ แล้วก็ไม่ห้ามนะครับ ถ้าใครจะมาตกปลามาตกหมึกนะครับ สามารถที่จะมาตกได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ มีห้องส้วมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีอาบน้ำอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงนู้นนี่คือเข้าส้วมได้อย่างเดียวนะครับ นี่จะมี ร้านส้มตำร้านข้าวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ พื้นที่ รอบๆนี่กางเต็นท์ได้หมดนะครับ แต่ว่า ตรงบริเวณบ้านพัก ห้ามกางนะครับ นี่จะเป็นอาบน้ำฝักบัวนะครับ ก็มีถังน้ำ กลางแจ้งนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ค่าบริการห้องน้ำ5 บาทจ่ายที่เคาน์เตอร์นะครับ ก็นี่เป็นห้องน้ำ ตักอาบนะครับ มี เครื่องซักผ้า ตรงนี้จะเป็นส้วมนะครับ ห้องสุขานะครับ ก็มีราวตากผ้าให้ด้วย ใครที่ซักผ้าแล้วก็ เอาผ้ามาตากได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องส้วมนะครับที่อยู่ด้านข้างของร้านค้าสวัสดิการนะครับ สามารถที่จะเข้าส้วมได้อย่างเดียวนะครับ อาบน้ำไม่ได้นะครับตรงนี้ นี่เป็นสุขาชายนะครับ ก็จะมีโถฉี่2โถนะครับ แล้วก็เป็น ห้องส้วมนะครับ แบบนั่งนะครับ นั่งยองๆ ห้ามอาบน้ำเด็ดขาดนะครับ เขาติดเอาไว้นะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดทางเดินลงชายหาดนะครับ ที่อยู่ด้าน หน้าของบ้านพักหลังใหญ่นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับของบ้านพักหลังใหญ่ที่เป็นบ้านดินนะครับ ราคาบ้านพักนะครับ 4,000 บาทนะครับ หลังนี้ พื้นที่รอบๆนะครับ จะล้อมรั้วเอาไว้หมดนะครับ ห้ามกางเต็นท์โดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักหลังเล็กนะครับ มี3หลังราคาหลังละ 2,000 บาทครับ นี่เป็นบ้านพักนะครับ ตรงหาดม้าน้ำนะครับ ก็จะเป็น ม้าน้ำ1ม้าน้ำ2ม้าน้ำ3นะครับ อยู่ตรง ปลายสุดของ ลานจอดรถนะครับ ที่กางเต็นท์นี่คือได้หมดนะครับ รอบๆนี้ ยาวไปได้หมด แต่ว่ารอบๆบ้านหลังนั้นนะครับ ที่เป็นบ้านดินนะครับ ตรงนั้นห้ามนะครับ แต่ว่าบริเวณอื่นก็กางได้หมดนะครับ ใกล้ๆป้ายนี้นะครับ จะมีป้ายห้ามถ่ายรูปนะครับ จริงๆแล้วก็คือถ่ายรูปได้นะครับ แต่ว่าห้ามถ่ายรูปให้มันติดเรือนะครับ เวลามีเรือแล่นมาก็ต้องไม่ถ่ายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ